คลิปวิดีโอนี้นะครับน้องๆ ก็ต่อมาจาก EP ที่แล้วเลยนะครับ EP ที่แล้วนะครับผมพี่ก็ใช้เวล1นะครับใช้ผลน้ำแข็งฟาร์มตั้งแต่เลเวล1นะครับและ EP นี้นะครับพี่จะมาแจก ID ด้วยนะครับผมทุกคน ID ก็จะอยู่มุมขวาบนนะครับใครที่อยากได้นะครับก็อยากก็คลิปนะครับทุกคนโอเคใครอยากดูแล้วก็ไปดูกันเลยก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง 70% แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย Smoke Bug และสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับผม Smoke Bug นะครับมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันนะครับทุกคนและยังมีบริการกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับเช่นบริการกล่องสุ่มไก่ตันการันตี 100% และยังมีกล่องสุ่มทอยโค้ดนะครับการันตีได้รับโค้ดแน่นอนและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับยังมีกล่องสุ่ม Robux ด้วยและทางร้านยังมีบริการกด game pass กดผลทุก map เช่น map Blox Fruits และใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับผมก็ได้ฟาร์มตรงเกาะสกายเปียจนเลเวล200 แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นะครับจะซื้อเรือแล้วก็เดินทางไปที่เกาะ jungle นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะ jungle นะครับทุกคนหลังจากที่พี่ได้เดินทางมาถึงเกาะ jungle นะครับพี่ก็ได้เห็นผู้เล่นใหม่นะครับผมพี่ก็เลยว่าจะสุ่มผลนะครับเพื่อที่เอาไปให้เขานะครับและก็ได้ผลน้ำแข็งมาด้วยนะครับผมเป็นผลโคตรดีนะครับแต่ไอคนผู้หญิงนะครับผมก็มีผลแสงอยู่แล้วนะครับพี่ว่าจะให้ไอ้เจ้าเบคอนตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะยังไม่มีผลนะครับทุกคนเดี๋ยวรอให้ไอ้ผู้หญิงตัวนี้นะครับเดินออกไปจากเบคอนนะครับแล้วพี่ก็จะโยนผลให้นะครับโอเคแล้วเขาก็ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและพี่ก็จะให้เขากินเข้าไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเขาน่าจะกินแหละนะก็ให้เขากินไปเลยนะครับและเขาก็กินไปที่เรียบร้อยนะครับและพี่ก็บอกว่าผลนี้นะครับผมเป็นผลที่ฟาร์มโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นผลสายโลเกียใช่ไหมล่ะแล้วก็มีดาบด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีคนท้าพี่หนึ่งใช่ไหมล่ะมาเดี๋ยวพี่ก็จัดให้หนึ่งทีนะครับทุกคน <laughs> ก็แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากที่เขาโดนพี่ฆ่าไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับทุกคนก็ยังไม่จบนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็เสิร์ฟไปให้เป็นรอบที่2นะครับทุกคนก็คืออะไรอะวิวยังไม่เยอะเลยท้าหนึ่งแล้วอะทุกคน พี่ก็คิดว่าเขาจะจบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่จบนะครับทุกคนก็ได้เปิด PVP เข้ามาต่อสู้กับพี่นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าเบคอนนี้ก็มาช่วยขวางนะครับแต่ว่าก็ไม่รอดเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เป็น3-3แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ก็ขอตัว ไปเซตจุดเกิดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำ quest หาดาบเชนโค้ดเลยแล้วกันนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้เดินหาปุ่มนะครับเพื่อที่ทำ quest หาดาบเชนโค้ดนะครับผมปุ่มที่1นะครับก็อยู่ด้านบนข้างๆคนสุ่มผลนะครับทุกคนและก็ปุ่มที่2นะครับจะอยู่ที่หลังต้นไม้ตรงนี้นะครับทุกคนให้เราเดินเอาตัวมาชิดนะครับและไอตัวนี้ก็ยังไม่จบพี่ก็เสิร์ฟไปให้อีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน <laughs> ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ปุ่มที่3ของเกาะนี้นะครับผมก็อยู่ตรงข้าง พุ่มหญ้าตรงนี้นะครับทุกคนและก็ปุ่มที่4กับปุ่มที่5นะครับผมจะอยู่อีกเกาะนึงนะครับทุกคนให้เราเดินมาที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาตัวไปชนนะครับให้มันขึ้นสีเขียวนะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับผมก็จะอยู่หลังเกาะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนหลังจากที่เราเหยียบเสร็จแล้วนะครับให้เรานะครับเดินทางมาที่ตรงกลางนะครับผมมันจะมีรูเปิดเข้ามานะครับผมใครที่ยังไม่เหยียบนะครับจะไม่มีรูนะครับทุกคนให้เราไปเหยียบอันนั้นก่อนนะครับแล้วก็ ลงรูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปเอาไฟตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปเผาประตูบ้านนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอเดินทางไปที่เกาะ อาราปาต้านะครับผมเกาะทะเลทรายนะครับทุกคนและหลังจากที่พี่ได้เดินทางมาถึงเกาะทะเลทรายนะครับผมพี่ก็ไม่รอช้านะครับทำการเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็เอาคบเพลิงที่พี่ได้มานะครับผมมาเผาประตูบ้านตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะไปเอาแก้วใส่น้ำนะครับทุกคนแก้วใส่น้ำก็จะอยู่ด้านในนี้นะครับนี่ไงพี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ตัดไปตอนไปเกาะน้ำแข็งเลยแล้วกันนะครับทุกคนและในที่สุดนะครับพี่ก็ได้เดินเรือมาถึงเกาะน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหอยู่กันโคตรไกลเลยนะครับทุกคนก็ไกลอยู่ใช่ ไกลอยู่นะครับผมเอาไกลเอาเรื่องเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็เอาแก้วที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผมมารับน้ำตรงนี้นะครับและหลังจากที่เรารับน้ำเสร็จแล้วนะครับผมให้เรานะครับเอาน้ำไปให้ คนแก่ที่อยู่บนบ้านนะครับทุกคนก็ไม่รู้เป็นบ้านหลังไหนนะครับเดี๋ยวพี่ขอเดินศพหน่อยแล้วกันหลังนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับผมน่าจะเป็นหลังนี้นะครับนี่ไงเจอแล้วนะครับทุกคนก็จะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเอาน้ำมาให้เขานะครับและหลังจากนั้นนะครับผมให้เรานะครับไปที่เกาะบากี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการ ตัดไปตอนที่พี่อยู่ใกล้จะถึงเกาะบากี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนและในระหว่างทางที่พี่จะเดินทางไปเกาะบากี้นะครับผมก็มีแจ้งเตือนขึ้นนะครับว่าไอ้เจ้าบอสอารองนะครับเกิดนะครับพี่ก็ได้เลี้ยวหัวเรือทันทีเลยและหลังจากที่พี่เดินทางมาถึงนะครับผมพี่ก็ไม่รอช้านะครับทำการเปิด PVP ไปนะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับพี่จำได้เลยว่ามันท้าพี่หนึ่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการฆ่าไอ้เจ้าพวกนี้นะครับแล้วก็เก็บบอสอารองไปคนเดียวดีกว่านะครับทุกคนก็มีคนมาแจมเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการฆ่าไอ้เจ้าพวกนี้ไปให้หมดเลยนะครับเพราะว่าพี่อยากจะตีคนเดียวนะครับผมเจ้าบอสอารองเนี่ยนะครับก็สามารถ drop ดาบที่มันถือได้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าพี่จะได้ดาบหรือเปล่านะครับทุกคนก็บอสอารองนะครับมันสามารถโจมตีเราโคตรจะแรงเลยนะครับทุกคนนี่ไงเดี๋ยวพี่ก็ขอทำการปิดฉากมันไปเลยนะครับทุกคนนี่ไงก็ไม่ได้ดาบมาเหมือนเดิมหลังจากที่พี่ได้ฆ่าบอสอารองนะครับผมพี่ก็ได้เดินทางมาที่เกาะบากี้นะครับเพื่อจะมาคุยกับลูกชายของมันมั้งนะครับทุกคนก็มันน่าจะให้เราไปโจมตีโจรที่อยู่ใน เป็นเกาะข้างๆตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการขับเรือไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนไอ้ตนนี้นะครับไอ้โจรที่มันสั่งให้พี่มาฆ่านะครับผมก็อยู่ในเกาะนี้นะครับแต่ว่าทำไมตรงนี้มันมีอะไรแหว่งๆด้วยนะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับและโจรมันหายไปแล้วเนี่ยอ้าวแอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทุกคนโอเคครับแต่พี่ขอทำการต่อสู้กับมันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้าโจรตรงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็แบบโคตรง่ายเลยนะเดี๋ยวแวะเก็บกล่องหน่อยแล้วกันนะครับผมได้เงินมาตั้ง 2,000 เมลีเนี่ยทุกคนโอเคตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอขับเรือแล้วก็ไปคุยกับไอ้เจ้าหนุ่มเมื่อกี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่ไงเดี๋ยวพี่ก็กลับมาคุยกับไอ้คนนี้นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราคุยเสร็จนะครับมันจะให้กุญแจเรานะครับผมก็เป็นกุญแจเปิดประตูตีแชงคูนะครับโอเคเดี๋ยวเราขับเรือไปที่เกาะ jungle เลยนะครับเพื่อที่พี่จะกลับไปตีแชงคูนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ได้กลับมาถึงแล้วนะครับและพี่ก็ได้เปิดประตูนะครับแต่ดูเหมือนว่าแชงคูจะไม่อยู่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอบอสหรือเปล่านะครับทุกคนและตอนนี้นะครับพี่ก็ขออนุญาตเร่ง speed คลิปนะครับผมดูดิพี่เข้าเซิร์ฟมาโคตรจะเยอะเลยนะครับเซิร์ฟนี้ก็น่าจะไม่มีนะครับนี่ไงไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมและเดี๋ยวพี่ก็ขอย้ายเซิร์ฟอีกนะครับไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับทุกคนก็คือแบบย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาโคตรจะหลายรอบนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการย้ายไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเจอบอสเชงคูนะครับแล้วก็ยังไม่เจออีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โห ทำไมว่ามันหายากขนาดนี้นะครับและการที่พี่จะตีบอสเชงคูนะครับก็ตียากเช่นกันนะครับเพราะว่าพี่เลือดโคตรน้อยเลยนะครับเลือดแค่500นะครับแล้วก็เป็นสายผลด้วยนะครับทุกคนก็โจมตีผลมันไม่ค่อยจะแรงมากนะครับเชงคูก็โคตรถึกนะครับโอเคครับและตอนนี้นะครับเราก็ได้เจอบอสเชงคูแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอทำการโจมตีไอ้เจ้าบอสเชงคูนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าไม่ทันพูดนะครับผมพูดไม่ทันขาดคำก็ตายไม่ที่เรียบร้อยนะครับและหลังจากนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับที่พี่ได้ต่อสู้กับเจ้าเชงคูนะครับนี่ไงเป็นไงพี่ก็ได้ตายแล้วตายอีกแล้วก็ตายแล้วตายอีกนะครับผมตายนับไม่ได้เลยนะครับผมก็ใครที่สามารถนับได้นะครับว่าพี่ตายกี่รอบนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับนี่ไงและหลังจากที่พี่ตายมาหลายรอบนะครับรอบนี้นะครับพี่ก็ได้ดาบเซเบอร์มาครอบครองแล้วนะครับทุกคนโคตรยากเลยแม่งเอ้ยและหลังจากที่พี่ได้ดาบเซเบอร์มาครอบครองแล้วนะครับผมพี่ก็ได้มาฟาร์มที่เกาะคุกกินเทลดานะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ได้มาฟาร์มตรงนี้นะครับทุกคนมันก็ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล190นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่รอมอนเกิดสักครู่และตอนนี้เจ้ามอนพวกนี้นะครับก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่ก็ได้ลากมันมานะครับและมันก็ตายไปในที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือเป็นเพียงแค่ตัวสุดท้ายนะครับที่พี่จะได้จบ quest นี้นะครับโอเคพี่ก็ฆ่ามันไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ฟาร์มจนเลเวลพี่210เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาทำการโจมตีเจ้ามอนพวกนี้นะครับแต่ว่าไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมก็สามารถโจมตีพี่ได้นะครับเพราะว่าเลเวลนะครับพี่ยังไม่ห่างกับมันมากเกินไปนะครับผมพี่ก็เลยใช้ step ในการฟาร์มนิดหน่อยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนพี่ฟาร์มก็จะจบ quest เลยแล้วกันนะครับผมว่ามันฟาร์มยากโคตรๆตอนนี้นะครับ quest ของพี่นะครับผมก็เหลือเป็นตัวสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นชะตากรรมของเจ้าตัวนี้นี่แหละนะครับที่จะโดนพี่ฆ่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอทำการฆ่ามันไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ฟาร์มแบบโคตรยากเลยนะครับผมเพราะว่ามันนะครับมันสามารถโจมตีพี่โดนนะครับผมและเลือดพี่ก็มีแค่645เองนะครับทุกคนก็โดนไม่กี่ทีก็แตกแล้วนะครับโอเคครับจบ quest นี้แล้วเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปฟาร์มก่อนละกันและตอนนี้นะครับผมพี่ก็ได้ฟาร์มจนเลเวลพี่223แล้วนะครับผมให้เรามาตีเจ้าบอสในเกาะนี้นะครับทุกคนก็จบ quest นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้เลเวลมาโคตรจะเยอะเลยนะครับและบอสตัวต่อไปนะครับมาดูกันนะครับว่าใช้เลเวลเท่าไหร่ก็เลเวล230นะครับพี่ยังไม่เลเวลยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มอีกสักนิดนึงแล้วกันและในที่สุดนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็ได้เลเวลมาเป็นเลเวล230นะครับพี่ก็สามารถไปรับ quest ได้แล้วนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามารับ quest แล้วก็มาตีเจ้าบอสอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับทุกคนและพี่ก็ได้ตีรันฟันแทงกับมันมาสักพักนึงนะครับและพี่กับมันนะครับเลือดก็เหลือกันโคตรน้อยแต่ดูเหมือนว่าเลือดพี่จะน้อยกว่านะครับก็เสียเปรียบโคตรๆเลยนะครับทุกคนก็แบบมันสามารถโจมตีโดนนะครับทุกคนก็ต้องใช้ step หน่อยแล้วกันนะครับก็ใช้ skill หน่อยนะเพราะว่า skill ของไอ้ผลน้ำแข็งนี้นะครับก็โจมตีแบบกระเด็นนะครับบาง skill นะครับทุกคนก็ตีโคตรยากฟาร์มโคตรยากโอเคครับก็จบ quest ไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราพี่ขอตัวไปฟาร์มเพื่อจะมารับ quest ตีโดฟามิงโก้นะครับผมโดฟามิงโก้นะครับก็จะเลเวล240นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปฟาร์มให้เลเวล240เลยแล้วกันและตอนนี้นะครับพี่ก็เลเวล241เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอมารับ quest แล้วก็มาโจมตีไอ้เจ้าโดฟามิงโก้เลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันใกล้จะตายเลยดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ตีกับมันโคตรจะนานเลยนะครับและพี่ก็ตายไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่า <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนโอเคพี่ก็ตายมาเยอะอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนมันก็จะตายเลยแล้วกันนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับไอ้เจ้าโดฟามิงโก้นะครับก็ใกล้จะตายแล้วนะครับนี่ก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้เลเวลมาโคตรจะเยอะเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอฟาร์มตรงนี้สักครู่นึงแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะถัดไปเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจอกันที่เกาะถัดไปนะครับผมพี่ก็ขอตัวมาแบบโชว์ฟาร์มหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับก็ไม่สามารถทำอะไรพี่ได้แล้วนะครับทุกคนก็มันพี่เลเวลเยอะกว่ามันแล้วนะครับนี่ไงก็จบ quest ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ก่อนที่พี่จะไปเกาะต่อไปนะครับผมพี่ก็ขอตัวมาตีรันฟันแทงกับไอ้เจ้าบอสพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่า ขอแบบ <laughs> อำลาก่อนแล้วกันนะครับผมก็ฆ่าโดยการอำลานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เล่ามันมาใกล้ๆจุดรับ quest นะครับเพราะว่าพี่จะไปรับ quest นะครับทุกคนเดี๋ยวเราแช่แข็งมันแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งไปรับ quest กันเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัววิ่งไปรับ quest นะครับผม และตอนนี้นะครับผมไอ้เจ้าบอสนะครับมันก็ใกล้จะตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอทำการแบบยืน chill up stat หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนโคตร chill อ่ะโอเคมันก็ใกล้จะตายแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ใช้ skill นี้ก็น่าจะตายแล้วนะครับนี่ไงตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราขอตัวเดินทางไปที่เกาะเขาเรียกเกาะอะไรว่าโคลิเซียมนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีเรือนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนถึงเกาะเลยแล้วกัน และเกาะนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นเกาะที่สงบนะครับเพราะว่าไม่มีใครเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามอนตรงนี้นะครับมี5ตัวนะครับฟาร์มโคตรง่ายไม่รู้ว่ามันจะเป็นเกาะที่สงบหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่มีใครเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวรอมอนเจ้าพวกนี้เกิดมานะครับผมก็เหลืออีกแค่2ตัวเองนะครับทุกคนโอเคเอ้าเป็นเกาะที่สงบตรงไหนวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ค่าหัวโคตรเยอะทำไมมาเกียนที่โลกหนึ่งวะเนี่ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับขอตัวบล็อกไปเลยแล้วกันนะครับและไอตัวด้านล่างนะครับทุกคนดูดิค่าหัวตั้ง 29M คืออะไรวะเนี่ย โคตรงงเลยแม่งอยู่ดีๆก็มาฆ่าพี่นะครับโอเคเดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่ตายนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เปิด PVP นะครับไม่มีใครมาเกียนได้ละแม่งโคตรเซ็งเลยอยู่ดีๆก็มีคนมาฆ่านะครับกำลังพูดว่าเป็นเกาะที่สงบ <laughs> อะไรวะน่ะ และพี่ก็ได้ฟาร์มมาอย่างยาวนานนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็เลเวล298 แล้วนะครับผมก็ใครที่ได้ ID ไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับว่าพี่ครับผมได้ ID มาแล้วนะครับผม ID นี้นะครับก็จะมีก็จะขึ้นอยู่บนขวาบนนะครับแต่ว่ามันมีคนจะมาเกรียนพี่แล้วคืออะไรวะโลกหนึ่งนี่คนจากโลก3มันจะมาโลกหนึ่งเพื่ออะไรวะเฮ้ยกูมาฟาร์มอยู่ดีๆก็แบบเอาคาบูชะมายิงพี่เพื่ออะไรอะถ้าแบบพี่เอาเวลตามมานะครับแม่งจะเสิร์ฟให้ด้วยไอ้พวกนี้คืออะไรวะงงเหมือนกันนะครับทุกคนเดี๋ยวช่างมันนะครับเดี๋ยวพี่ตัดไปเลยแล้วกันนะครับมันมาฆ่าพี่อยู่แล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ยและหลังจากที่พี่ได้โดนมันฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็ได้กลับมาฟาร์มอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเลเวลพี่ก็980แล้วนะครับผมเอ้ย980แล้ววะ298นะครับนี่ก็จบ quest แล้วนะครับพี่ก็เป็นเลเวล301ไปที่เรียบร้อยนะครับผมและใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยแล้วกันนะครับผม EP หน้านะครับพี่ก็จะมาแจกแบบนี้เช่นเคยนะครับทุกคนโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้าด้วยทุกคน
道のちもしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。